กูจำใจล่าแล้วมัน
โอ้ยอย่าสะอื้นต่อเจอ
โอ้ย คือจะเป็นผีคนละบาดเนี่ย กูบอกจำไหนกูว่ามันผีกันจากการตอบ กูถามมึงเด้
ถามมาโล
มึงเคยมีเมียมาก่อนบ่
บ่ไผสิเอากู
กูบ่คิดบ่ฝันว่ากูสิมาตายกับมึง นอน
อะไร
นอนนอน
หันหลังใส่กันเด้อ อย่าหันหน้ามาเด้อ
หันหน้ามาหาอายกันจี
กูว่ามันแช่ของกู
แม่ป้าบัวสี มันมาทางนี้แม่นบ่
ไปย่างย่าง
บักยุทธนา มึงอยู่ไส
บ้านมันคือหกคือนั่นแต่มันบ่
หกอะไรมันบ่ถากบ่ถาง
โอ้ขี้ไล่ไปซุ่มเนี่ยอยู่บ้านคนมันก็ยังบอกอยู่ปั่นงัวปั่น
บักยุทธนา อยู่ไสมาหากูดู
ว้าย
เอา
มันมันมันโกรธหรือมันสิหัก
อันอัน คือเกิดผัวกูเทนเนอร์
เดี๋ยวเขาเบิ่งสักก่อน อาเบอร์สี่สิบเกิดผัวโตอีหลี
ซุปขี่ขาซุปมันรักเกิดผัวกูมาแท้ๆเลย
ว้าย นี่บอกเขาว่ามากินในบ้านขี่รถบนหลังคา
พูดอ่ะโอ้ รับยางบ่หูเมือคนเบาแห้งปะได้บ่หูเมือ หูเมือบ่
โอ้แม่ โอ้ แม่กะปี
เป็นบ้านอน
แม่น เบิ่งแน่เหงื่อแตกเหงื่อแตนคือสิห่อนคักเนาะ
พาดให้มันแน่ไหว
อืมเจ้าจะไปขายตอนไหนมันมันเหม็นแบบ
มันแช่น้ำโดน
อะปาด แห้งอีโมนไปเลย
มันเป็นบ้านอนบ่หูเมือ
ไอ้โบโป้งขามพวกดู
เอา ไผสันเนี่ยเอาเอาเอามันลักหอดลูกเข้ามา
เอ้า
ลวง
ว้ายมันลักตะเกิบตัวเนี่ย
บักลา
ลักคน
มามามาลูกลามาหาแม่
ปาด โอ้มันเหยียบมาเลยเว้ย
หลวงแม่นไผล่ะ
เฮ้ย
เอามา ว่าแม่นลูกซ้ายเฮาบอก
ไปล่ะ
บักยุทธนา ลุกลุก นอนหนิงหยังอยู่นี่ลุกเดี๋ยวนี้
บ่ทันแจ้งอ่ะ
ลุก
เอา ว่า
ไม่ยังอ่ะ
เอา
ไม่ยังไม่ยัง
ว่า ไปใดมาใดเนาะบัดเนี่ย
ไม่ยัง
บักกำนัน
ไม่
เอา
กำนัน
อีจำปี
เอา
เอ้า
ไป
บอกกำนัน
ไปยังไง
เอ้า
ไปยังไงเนี่ยฮะอะไร
มึงมาถามกูเห็นยัง กูต้องถามมึงว่ามึงไปจังไดมาจังได
เอาข่อยมาหาจำปี
เป็นจังไดจังมานอนอยู่พี่
ยังกับดี
กูบ่คิดบ่ฝัน
ผู้ใดไปบอก
โอ้ย
อีเนิร์ฟแม่นความมึงอีหลี
ละบ่อยากเสื้อกูหลายล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
ผู้ใด ผู้ใดผู้ใดไปบอกเจ้ามา
เท้าข่อย ข่อยข่อยขอโทษเท้าข่อยข่อยบ่ได้ตั้งใจเด้
กูต้องคอย
ข่อยบ่ได้ตั้งใจ
เหลือแห้งกูหักมึง
ข่อยว่าสิบอกเจ้าอยู่แต่ว่า
กูไว้ใจมึงมาตลอด
โอ้ย
อีเจิ้น มึงเป็นคนหูความจริงตั้งแต่ขึ้นเฮือนมามือแรกมึงมาอยากจะมาบอกกู จะมาบอกจะมาบอกกู จะมาบอกกู
ไปว่าสิบอกอยู่
เออ
มันมีแนวฆ่ามันเลยบอกมาได้
จำปี
มึงคือบ่บอก
มันก็ย้อนกำนันกับผัวข่อยแล้วบ่ให้บอก
ตายแล้วผัว
พี่กำนัน อย่า อย่าหยุมหัวมันผมมันแห้งหน่อย
โอ้ย
กูเสียวมันออกเบิดหัว สูเหตุจังสี่กับกูบอก อีจำปีกูบอกกินแล้ว
โอ้ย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 
กูบอกกินแล้วมึงจะเป็นยังสี่ หักนกออกมาหักนกออกมาหักนกออกมา
โอ้ย
เด็ก
หักออกมาเดี๋ยวนี้
พ่อพ่อพ่อ
หักออกมา
เด็ก
แม่กำนันเอ้ย
หักออกมา
โอ้ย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 แม่กำนัน
กูจะใส่ให้ หักนกออกมาเดี๋ยวนี้
เด็กน้อยเด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อย
เด็กน้อยบ่รู้เรื่อง
เว้ย อีห่านี่แม่
มึงอย่าไปแตะต้องโตมัน
เจ้าแม่กับนั่นเจ้าบอกกันระวังผัวเจ้า
เหลือแห้งกูหักมึง
บ่ต้องมายุ่งกับทุกคนละ
ซื้อน้องให้มึงที่แตกแดกฮะ
อย่าเห็นจังสี
เอาละเอาละเอาละ
แม่กับ ขอลองหลายๆก็ ผู้ทุกข่อยผิดไปแล้ว
ความง่วยังบ่ทันหายความควายผัดเข้ามาแทรกซ้อน มึงผัดหนีมันนอนน้ำค้นใจให้เขาตา
โอ้ย
มึงบ่อายหอดมามาหาเขาหอดพี่พิตีสร้างเรื่องตัว มึงมาหาเกลือกลัวไฟตำยำยี่กู สูหลดผ้าปานกันตำซ้ำยามเยย
อย่าปาก อย่าปากอย่าปากยังอย่าปากอย่าปาก
กูเชิญเลยสิขอท่าอยากร้องดีสิหูดอกกูสิบอกซุ้มพ่อแม่พี่น้องกูสิฟ้องยามึงบักกำนัน
เอา เจ้าคือว่าเจ้าสั่นข่อยฮักเจ้าผู้เดียวได้เท่าเดียวเนี่ย
ฮุกขี่กูนี่
ว้ายอย่าวาง
พ่อกำนันได้หูขี่แล้ว
นั่น บักพี่บอก
โอ้ยปักแขวห้าง
แม่กำนัน
อีจำปี
ผู้ทุกข่อยขอโทษที่ไม่เห็นให้พวกเจ้าเป็นจังซี่
ขอโทษแล้วมันได้หยัง
มันได้คำขอโทษนี่ละ แม่กำนัน
กูว่าเอา
โอ้ยมันได้ผิดไปแล้วทุกคนสิเมื่อบ้านแล้วล่ะ
กูหักมึงซ้ำไหน
เลย
มึงบอกว่ากูปวดใจซ้ำไหน
แม่กำนัน
กูเจ็บใจซ้ำไหน
ขอโทษ
ไอลินดาจำปีบ่ได้ตั้งใจจำปีบ่ได้ตั้งใจ
ขอโทษ
เอ้ยจำปีขอโทษ
ขอ เออขอโทษเพิ่นกราบตีนเพิ่นนี่ล่ะ
มันจะมาขอโทษกู
อ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย พ่อพ่อพ่อ
เอาคันเขาอ่อนละไปยังคือแข็งใส่เขาละบัด กูสู้แล้วได้บัด
มึงสิศูนย์เอาหยัง
อีจำปี มึงไม่ปากบ่ กูถามมึงแน่ ขอโทษเขาสองเทียสามเทียแล้วเขายังบ่อภัยให้มึงน่ะ
กูบ้าอภัยให้
มึงมีหยังมึงว่าไปไล่ก่อนที่ได้กับกำนันมึงบอกไป
บอกกูมาเลย
กูเริ่มศูนย์แล้วมึงจะได้บ่เลขงวดสิมาเนี่ยศูนย์แปดมึงหู
ห่วย
มึงบอกว่าเถอะเตะปากมึงนี่
ได้ จำปีจะบอกความจริงให้เอ่ยฟัง เอ่ยมันทอดจำปีกับลูกได้แล้ว
เ
เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นย้อนจำปีกับลูก เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเป็นย้อนพี่กำนันคนเดียว
ยังอีก
นั่นบักหัวนั่นบักขี้ตัวไง บอกเลยว่าเขาว่าจังไหนว่าจังไหนบอก
พี่กำนันตัวจำปีมาตลอด ว่าเมียเราตายไปแล้ว
มึงว่ากูตายไป
ว่าไปเลี้ยวบักเจ้าเดี๋ยวนี้คือสมยังได้นี่แหละ บอก
และที่สำคัญ
บอกไป
แล้วบอกจำปี
บอกไป
ว่าถ้าจำปีเป็นเมียเราแล้ว
เอ้า
เราสิยกทรัพย์สินสมบัติที่เป็นของเราทั้งหมดให้จำปีกับลูกไป แล้วบอกมา แล้วเบื่อ แล้วนาย เมียเที่ยว เมียหนังเหี่ยวหนังย่านเมียเฒ่าแบบเจ้าแล้ว
ไปอีละ เขาตีกันแล้ว
อย่าบีบอย่าบีบ
เก็บของ
พอจับมันเดี๋ยวนี้
ไปทางไหน
เก็บของเก็บของ
โอ้ย
จับมันได้ มึงจะไปไหน มึงมานี่ เก่งแมันบ่
เนี่ย
มึงสิเมื่อแมันบ่
เมื่อแล้วบุยูบ่ได้ค่ะเป็นลักษณะพวกเจ้าหู้แล้วว่าตัวข่อยเป็นหยัง
สูเมื่อแมันบ่
เมื่อแล้ว
บ่ต้องเสียค่ารถ
โอ้ยขอบคุณหลายๆส่งข่อยเนี่ย
ข่อยสิส่งเจ้า
ส่งแบบไหน
ไป
ไปเลย
ไปแล้วบัด
บ้านมึงใส่ไป
ไปใส่แบบนี้
อยู่บ่ได้
มึงจะไปใส่มาแท้แม่
มึงอย่ามาให้กูเห็นหน้าอีก พี่น้องจับมันได้คอย
โอ้ยคนเด็กน้อย โอ้ยอีห่านี่แม่
ลุก ลุกลุกลุกมาบังใส่กันเขาตีกัน ลุก
โอ้ย อีจืด จะไปกวนบ้านเมืองคน
มึงอยู่หันเลยกูจะฆ่าน้องถิ่มมึงนี่
เอา ขาดองมาทิ้งเลย
ช่วยแล้วตายแล้วดอกไป
ถ่ายคลิป ถ่ายไปลง ยูทูบ ให้คนหูทั่วโลกว่าอีปอบนี่มันญาติผัวกู
ลูกกับแม่
ผัวคนนี่มันแซ่บหลายบ่ฮะ หืม
พี่กำนัน
ลอยอยู่ลอยกินมึงไม่แห้งหลายบ่ฮะ
เศร้าเศร้าเศร้าเอาละ
อืม
พอละพอละ
ไปเบิ้งห้องเจ้าของท่าแม่นั่นน่ะ
ไป
บังบ่ได้หรอกคันเหตุการณ์จังสี่อีลาพ่อกันบอกก็สอ
ไปเลย
อาจารย์
หาไม่กูเห็นหน้าอีก
อาจารย์จำปี
ป้าดปัน
มึงไม่ต้องไปห้องน้ำมันดอก กูสิฆ่ามึงทิ่มมือนี่ล่ะ
พี่กำนันพี่กำนันซอยนี่
สูเห็นบ่ หนังในเรื่องแรงเงานั่นน่ะเขาตบกันอยู่บันไดเขาตบแบบนี้
พอพอพอ
ฮะ
โอ้ย
ฮะ กูสิบอกให้นะ กูนี่บ่แม่นอีนบนะผ้า เมียผออกูนี่เป็นอีลินดาแล้วก็เป็นเมียหมา มือนี่กูสิบอกมึงให้ตาแจ้งนะ ผัวกูนั่นน่ะเวลามันผู้ใดน่ะมันก็ต้องบอกว่ากูนี่จังซ้อนจังซี่บอกว่ามันเหี่ยวบอกกูนี่เนี่ย
โอ้ยพอพอพอ
เอาละหยุด ไป จำปีวิจิตรภาเขาไปพักผ่อน
อ๋อ บักวิกฤตบ่มีแขวเอามันไปก้อนกูสิขามันทิม
ลาเอาเอาลูกน้ำ
เอาลูกมันไปพร้อม
จำปี
ทันมึงบอกไปกูสิขามันทิมกูสิเผามัน
จำปีไอ้ขอโทษ
แม่สิพากลับบ้านนะ
ไปเลย หาไม่เหยียบเงี้ยกูอีกเด็ดขาด
มึงทายหาแม่ยังกระดอกกระเรียกกระคีบเนี่ย
ห้อยฮะ
มึงกับกูมาเว้ากันบักกันนั่น
เอาเลย
โอ้ย เฒ่าเอ้ย
โอ้โอ้โอ้
ไม่ยัง
เอิ้นหาที่แตกบอกคนกำลังหนาซิวหนาขวนน่ะ
มาเอาแต่บักฮุง
แม่
เอา
มึงสิมาขายของแมงอย่างงามนี่
อีนี่ละอีนี่ละที่มันพามันพาอีอีจำปาไปนะนะ
อ้าว ว่ามันเป็นบุญ
ไปก็บอกยุทธนาอีนี่ละ
อีนี่แม่นบ่
เถียงครับบ่ตกฟาก
อ่ะไม่ยัง
อีมี อ่านนี่บ่
เอาจะวาง
อืม โอ้
มาขาย
มา
มึงมึงตีลูกสะใภ้กูแม่นบ่ ฮะมึงด่าลูกสะใภ้กูแม่นบ่
เอา
มาถือมองแล้วบ้านเนี่ย
กูก็มีส่วนน่ะเนาะ
โอ้
เอาคือว่ากูสั้นบัน
บ้านแล้วอีเป็ดบ่มีกกพ่อ
เอาแม่มึงจะตรวจยูคาลิตัสติ เว้ย เว้ยอีนี่แม่เว้ยอุ้ยมาสร้างเป็ดเถอะอุ้ยอุ้ยเว้ย
มึงแย่กูอดมึงหลายด้า
อดกูให้ยังขาบกูลื่นรถเปียงเดียวนี่ เว้ยกูมาขายปะกุ้งมากูพี่แม่
อีแหลม
แม่ยังอีตู้
ไว้
อุ้ย
น้ำลายแม่
หนาลิง
แม่ยังไรอีนากระต่าย
อีผู้ให้
อีผู้ดี
อีหนาผี
อี
มึงกล้าว่ากูปะนี่บ่ฮะ ฮะ มึงหนีไปขายมึงไหมเดี๋ยวนี้
โอ้ยกูถือกศาสตร์แล้ว
โอ้
มาเนี่ยบอกกำนัน
โอ้มันลิ้นใหญ่ขั้ว
โอ้ไม่หยังอีกบ้านเนี่ย
มันก็ไม่ยัง
ฮะ
มึงกับกูไปเว้าความกันกูสิบอกให้เด้อ
ไม่ ไม่หยัง ว่าวหยังอีก
ลูกซ้ายมึงนั่นเศร้าทายมันอีปอบ
อันนี้นี่ก็ท้ายไทย
ลูกซ้ายมึงน่ะบักยุทธนาน่ะมันไปเล่นเขาม่านมึงเข้าใจบ่
เอา
อืม
มึงกับขั้นมา
คือว่า เอา
เนี่ยข่อยมาเรื่องหนึ่งข่อยมาเจอมาเจอมาพ่ออีกเรื่องหนึ่ง
อีหยัง
ไป
เรื่องที่เจ้าทำซัวนี่แหม่
อีก เอา
ไป มึงกับกูเลิกกันมื้อนี้
พ่อพ่อข่อยบ่เลิกกับเจ้าข่อยขาดเจ้าบ่ได้
ว่าว่าว่า
บ่ได้
เท่าข่อยขาดเจ้าบ่ได้
จังไดก็ต้องเลิก
เอาเอาเอาเข้าไปเอิ้นพี่เอิ้นน้องเอิ้นผู้เฒ่าผู้แก่มาบอกความกันให้ได้